ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการธรรมะก่อนนอนอยู่ในขณะนี้ ธรรมะก่อนนอนในวันนี้อาตมาก็จะได้เสนอเรื่อง ลูกของคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ชนะการพนันและรอดจากความตาย เพราะกล่าวคำว่านะโมพุทธัสสะหรือนะโมพุทธายะ ก็จะได้แสดงไปตามลำดับดังต่อไปนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา เข้าสู่พระปรินิพพานแล้ว ได้ยินว่ามีคนผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิผู้หนึ่ง เป็นผู้ที่นับถือพระพรหม อาศัยอยู่ในพระนครราชคฤห์ และในพระนครราชคฤห์นั่นเอง ก็มีคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ อีกคนหนึ่ง คนผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิและคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิแม้ทั้งสองนั้น มีลูกชายสองคน ก็คือมีลูกชายคนละคน เด็กทั้งสองคนนั้นชอบเล่นร่วมกัน ภายหลังต่อมาวันหนึ่งเมื่อเด็กทั้งสองนั้นเล่นกีฬาตีลูกคลี บุตรของคน ผู้เป็นสัมมาทิฏฐินั้นก็ได้ระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธานุสติ แล้วก็กล่าวคำว่านะโมพุทธัสสะ หรือนะโมพุทธายะ แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้า เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วก็โยนลูกคลีไปก็ชนะทุกๆวัน ส่วนบุตรของคนผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิคือมีความเห็นผิดจากคันลองคลองธรรม ก็ได้กล่าวคำ ว่านะโมพรหมุโนแปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพรหม เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วก็โยนลูกคลีไป ก็แพ้ทุกครั้ง ครั้นแล้วลูกของคน ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นเด็กที่เป็นสัมมาทิฏฐิชนะอยู่เสมอเสมอ จึงได้ถามว่าเพื่อนเอ๋ย เธอชนะอยู่เสมอเธอกล่าวอะไรก่อนโยนลูกคลี ลูกของคนที่เป็นสัมมาทิฏฐินั้นก็บอกว่าเพื่อนเอ๋ย ฉันกล่าวคำว่านะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ ก่อนที่จะโยนลูกคลี เด็กทั้งสองนั้นโดยมากยังเล่นพนันกันอยู่บ่อยๆ อยู่ต่อมาบุตรของคนที่เป็นสัมมาทิฏฐินั้นก็ได้ไปป่า เพื่อหาฟืนกับบิดาของตน ใช้เกวียนขนฟืน ขามาเขาละเกวียนไว้ที่ใกล้ ประตูนครปล่อยวัวไปกินหญ้า วัวกินหญ้าเข้าไปภายในนครกับวัวตัวอื่น ก็ในครั้งนั้นบิดาของเขาเสาะหาวัวพูดว่า เจ้าจงดูเกวียนไว้แล้วให้บุตรกลับไป ภายนอกพระนคร เขาไปยังเขาเข้าไปยังพระนครแล้วครั้นถึงเวลาเย็นคนทั้งหลายปิด ประตูพระนครแล้ว ครั้นแล้วเด็กนอนใต้เกวียนบรรทุก ฟืนภายนอกพระนครแล้วก็หลับไป ครั้งนั้นมียักษ์สองตนซึ่งเป็นยักษ์สัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ตนหนึ่งแล้วก็ยักษ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอีกตนหนึ่ง แสวงหาอาหารในเวลากลางคืนนั้น ได้เห็นเด็กนอนใต้เกวียน ในยักษ์ทั้งสองตนนั้นยักษ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็พูดว่า ฉันจะกินเด็กคนนี้ ครั้งนั้น ยักษ์อีกตนหนึ่ง ซึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง เห็นคือมีความเห็นว่าทำกรรมดีได้รับผลดีทำกรรมชั่วได้รับผลชั่วเป็นต้น ก็ได้พูดว่าท่านอย่าทำอย่างนี้ เด็กคนนั้นกล่าวคำว่านะโมพุทธัสสะ นะโมพุทธัสสะ ยักษ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็พูดว่า ต้องกินให้ได้ แม้ยักษ์อีกตนหนึ่งห้ามจนถึงสามครั้ง ยักษ์นั้นก็ไปจับเท้าเด็กลาก ลากมา ก็ในขณะนั้นเด็กได้กล่าวคำว่านะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะเพราะความเคยชิน ยักษ์เมื่อได้ยินแล้วก็เกิดความขนลุก ชูชันปล่อยมือแล้วก้าวกลับไปยืนอยู่ โอ้อานุภาพของพระพุทธเจ้า น่าอัศจรรย์แปลกประหลาด คนที่ไม่ได้มอบตนอย่างนี้ แม้กล่าวว่านะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ ด้วยความเคยชิน ภัยความสะดุ้งตกใจหรืออุปัทวะอันตรายย่อมไม่มี จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงผู้มอบตนถึง ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต สมจริงตามคำที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า เสียงบรรลือของนกยูงทั้งหลาย ย่อมนำความกลัวมาให้แก่งูทั้งหลายแม้ฉันใด คำว่าพุทโธย่อมนำความกลัวมาให้แก่อมนุษย์ทั้งหลายฉะนั้น ความชั่วร้ายย่อมถึงการละลายไปด้วยการร่ายมนต์ฉันใด ปีศาจทั้งหลายย่อมพากันหนีไปด้วยออกวาจาว่าพุทโธฉะนั้น ขี้ผึ้งเห็นไฟแต่ไกล ย่อมละลายฉันใด เปรตทั้งหลายย่อมหนีไปแต่ไกล เพราะเป็นผู้ถึงสรณะฉะนั้น อักษรสองตัวนี้ว่า พุทธะประเสริฐอัศจรรย์ ขึ้นไปสู่กำแพงมั่นคง เป็นไปเพื่อความพินาศ แห่งสัพพะอุปัทวะอันตราย คำว่าพุทธะนั้นนั่นเทียว เป็นรัตนปราสาทเจ็ดชั้น เป็นวชิระคูหาคือถ้ำแก้ว คำว่าพุทธะนั้นนั่นเทียวเป็นนาวาเป็นเกาะ คำว่าพุทธะนั้นนั้น นั่นเทียวเป็นเสื้อเกราะอันดีงาม คำว่าพุทธะนั้นนั่นเทียว เป็นมกุฎแก้วส่องแสง สว่างอยู่บนศีรษะ เป็นรอยเจิมงามหน้ารื่นยหน้ารื่นรมบนหน้าผาก เป็นพิมพ์เสนใส่ตาทั้งสองข้าง เป็นตุ้มหูในหูทั้งคู่ เป็นพวงมาลัยทองอันงามที่คอเป็นสร้อยไข่มุกเส้นเอกประดับที่บ่าทั้งสอง เป็นทองกรแห่งต้นแขน และเป็นกำไลที่ปลายแขน เป็นแหวนที่นิ้วทั้งหลาย และเป็นพระขรรค์ที่สมมุติว่าเป็นมงคล คำว่าพุทธะนั้นนั่นเทียว เป็นร่มทองเป็นหมวกเป็นแล่งปืนพร้อมทั้งลูกปืน เป็นเครื่องประดับทั้งปวง คำว่าพุทธะ นั้นนั่นเทียวละความชั่วได้ เพราะฉะนั้นแล คนที่เป็นบัณฑิต พึงถึงพระนามที่มีคุณซึ่งอวดเขาได้ อันเป็นพระนามของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นในตาของโลกว่าเป็นที่พึ่ง คำต้นว่านะโม คำหลังว่าพุทธัสสะ หรือพุทธายะ ในครั้งนั้นกุมารผู้เป็นลูกของสัมมาทิฏฐิ กำลังหลับอยู่พูดออกมาแล้ว แม้ปีศาจที่ชอบซากศพมนุษย์ ได้ยินแล้วย่อมไม่เบียดเบียน โอ้คุณแห่งพระพุทธ มีสาระอันใหญ่หลวง ก็ครั้งนั้น ยักษ์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ พูดกับยักษ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิว่าแน่พ่อเอ้ย ท่านทำกรรมอันไม่ควรเสียแล้ว ท่านให้การทำร้ายในพุทธคุณ ท่านพึงทำกรรมชั่วร้าย เมื่อยักษ์สัมมาทิเมื่อยักษ์ เมื่อยักษ์มิจฉาทิฏฐิถามว่ากระนั้นเราควรทำอะไรเพื่อนเอ๋ย ยักษ์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐินั้นก็พูดว่า ท่านต้องให้อาหารแก่กุมารผู้หิว ครั้นแล้ว ยักษ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ได้พูดว่าดีแล้ว และบอกว่าท่านจงอยู่ที่นี่ก่อน จนกว่าข้าพเจ้าจะมา แล้วนำอาหารมีรสอร่อยที่เขาคดใส่ถาดทอง ของพระราชาพิมพิสาร มาให้เด็กโดยแปลงตัวบิดาของกุมารเป็นตัว บิดาของกุมารนั้น แล้วเขียนคำว่าพุทธะ ที่กุมาร กล่าวกับความพยายามที่ตนทำแล้วทั้งหมด ไว้ในถาด อธิษฐานว่าเรื่องนี้จงปรากฏแก่พระราชาเท่านั้นแล้วจากไป ครั้นราตรีสว่างแล้ว ราชบุรุษไม่เห็นถาดในที่นั้น ในเวลาพระราชาจะเสวย จึงสืบหาไปตามพระนคร ได้เห็นเด็กที่เกวียนและถาดจึงพาเด็กกับถาดมาแสดงแก่พระราชา พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นอักษรในถาด ทรงอ่านแล้วทรงเลื่อมใสในคุณของเด็กนั้น ทรงประทานตำแหน่งเศรษฐีกับยศอันยิ่งใหญ่ ด้วยการหลับละเมอออกพระนามของพระชินเจ้าอย่างนี้ สิ่งที่น่ากลัวย่อมไม่มี เพราะเหตุใดเพราะเหตุนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายจงระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้จอมปราชญ์ เมื่อระลึกถึงพระคุณ ของพระองค์แล้วก็จะถึง สรณะที่พึ่งดังนี้แล เรื่องลูกของคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็จบลงโดยย่อพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ ต้องขออนุโมทนา ในบุญกุศลกับท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระสัทธรรมโดยความเคารพ ก็ขอให้ท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคน ทุกท่านเทอญขอเจริญพร